บฏ
ครับ
เพื่อสูบเลือดและกักกันทำลายระบอบประชานิยมนโยบายประชานิยมไม่เห็นว่านโยบายประชานิยมล้างชาติผลาญชาติก็คนของอำมาตย์วางไว้กินได้คงให้พังทลายไป
อืม อืม อืม
เพื่อทำลายให้หมดแม่เกิด
ครับ
อืม
เนี่ย มันลึกซึ้งและมันเลว
อืม
เห็นไหม แล้วทำไมอ่ะยังมองไม่เห็นและไม่มีสรุปหรอกครับไอ้พวกสสนี่นักการเมืองไทยมีอยู่5ประเภท
ครับ
สสนะ
อืม
ประเภทแรกที่เราต้องการที่สุดคือมาด้วยอุดมการณ์ มาด้วยอุดมการณ์หมายความว่าถ้าประเทศปกติคนพวกนี้อยากจะพัฒนาประเทศได้เจริญก้าวหน้า
อ่า ครับ
จึงลงมาสมัครสสลงมาเล่นการเมือง
อืม ครับ
ถ้าประเทศไม่ปกติมีปัญหาพวกนี้ต้องการลงมาแก้ปัญหาให้ชาติ
อืม
เนี่ยพวกมีอุดมการณ์
ครับ
สองพวกอยากได้ลาภ
อืม
อันนี้เยอะแยะเข้าไปต้องการคอร์รัปชัน
อืม
อ่า
สามพวกอยากได้ยศ
ครับ
อืม
โอ้โหนี่อยากเป็นรัฐมนตรีตัวสั่น
ครับ
อยากเป็นกรรมการอยากเป็นตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้
อืมอืม
อยากได้ยศ
อืม ครับ
ครับ
และพวกอยากได้สรรเสริญสี่พวกอยากดังนะครับ
อืม
อืม
แล้วไอ้เลวที่สุดพวกที่ห้าเนี่ย ในชีวิตนี้ไม่คิดจะเล่นการเมืองไม่เคยคิดถึงเรื่องประเทศชาติเลย
ครับ
อืม
แต่ได้เป็นสส เพราะว่าไม่มีคนลงเป็นนอมินีอยู่ใน
นี่
ครับ
ครอบครัวเขา
อ่า
อืม
มันมีห้าพวกแค่นี้แล้วมันมีพวกเดียวที่เป็นนักการเมืองที่ระบอบประชาธิปไตยต้องการ
ครับ
อืม
เห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อพรรคการเมืองไม่ว่าพรรคไหนถ้าเต็มด้วยพวกนี้ประเทศไหนเต็มนักการเมืองด้อยคุณภาพอย่างนี้ มันยังตามไม่ทันรู้ไม่ทันว่าเพื่อไอ้ควายตรงข้ามเขาวางแผนแล้วเล่นอะไรกัน
ฮะ
สกปรกยังไง ยังตามไม่ทันยังเล่นไปตามเกมและเหมือนกับที่พวกเราทั้งสองคนพูดเมื่อกี้
ครับ
คนมันเบื่อ ประชาชนมันอึดอัด
ครับ
รับปากแล้วไม่ทำ
อืม
มันไปกลัวอะไรนักหนา
อืม
ก็เพิ่งรู้สึกตัวว่าอำนาจนิติบัญญัติใหญ่กว่าเพื่อนน่ะ
ครับ
ถ้ามันรู้ตั้งแต่วันนู้นมันโหวต291ไปแล้วไม่ต้องมาตั้งป้อมมาปึ้งมา
อืม
มาตั้งป้อมค่ายอยู่ว่านี่กูไม่ขึ้นกับศาลรัฐธรรมนูญ
ไม่เอาจริงๆสักที
คือ
แม่
เขาตีจนเละแล้วมึงอย่ามาตั้งป้อม
คือเรื่องที่โดนตีจนเละเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเหนื่อย
ผมจะยกตัวอย่างอีกเรื่องอาจารย์
ครับมาเลย
ครับ
เรื่องกรณีจำนำข้าวเนี่ย
เออ
นะฮะ คือกรณีจำนำข้าวที่เป็นเรื่องร้อนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมมันเกิดจากถ้าหากว่ามูดี้ไม่มาเกี่ยว
อืม
ไม่มีปัญหา แต่พอมูดี้มาเกี่ยวข้องเนี่ยเอาไปถึงแม้กระทั่งมูดี้นี่จะแถลงว่าโอเคไม่ เกี่ยวไม่ใช่ละนะ
ครับ
ออกมาแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็ยังไม่จบ เพราะว่ามันกลายเป็นกระแสสังคมไปแล้ว แล้วก็ยิ่งซ้ำสถานการณ์เข้าไปอีกนะก็คือกรณีบุญทรงกับเต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ย
ครับ
ออกมาแถลงข่าว
ครับ
ออกมาแถลงโดยที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
ครับ
เมื่อคืนนี้ผมฟังคุณเต้น
ครับ
นะกันในรายการเนี่ยอะไร อยากมีเรื่องให้คิดเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็อธิบายว่าวันนั้นเขาเกิดอะไรขึ้นมาคุณเต้นครับอันนี้คุยกันตรงไปตรงมา อย่าว่ากันแล้วกันนะ ไม่พร้อมรับเรื่องมาอย่างไรก็แล้วแต่ ก็ต้องปฏิเสธก่อน ไม่ใช่คุณบอกว่าคุณรับเรื่องมารับคำสั่งมา show must go on นี่ไงภาพที่เสียไปคุณมานั่งแก้ตัวในทีวีธรรมดา แต่ภาพวันนั้นของคุณออกไปฟรีทีวีทั้งหมดเนี่ย ราคามันต่างกันแล้ว นะครับถ้าจะเอาจริงๆคุณต้องไปตามแก้ที่นู่น แล้วระยะเวลาในการที่จะเอาเรื่องแก้ปัญหาเรื่องของตัวเลขที่ชัดเจนที่วรเทพปรากรเนี่ย เอามาแถลงนะขอโทษครับช้าไป ตอนนี้นะมีคำถามถามมาที่รัฐบาลสองเรื่อง คุณจะปรับครม.หรือจะยุบสภา นี่คือตัวคำถามตัวโตๆถามกลับมาตรงนี้อาจารย์
อืม
นะครับว่ารัฐบาลกรณีของจำนำข้าวเนี่ย คุณจะจัดการอย่างไร เพราะยิ่งไปเนี่ยมันยิ่งไปกันใหญ่ฮะ กิติรัตน์นองบอกจะลดราคาเฮ้ยลดได้ยังไงจำนำข้าว คุณตกลงกับชาวนาว่าอย่างนี้คุณทำกำหนดไว้ 15,000แล้วบอกจะขอลดแสดงว่าคุณยอมรับที่คุณทำมาหมดพลาดหรือไง นะครับตรงนี้ถ้าบอกว่ายืนยันว่าโครงการนโยบายจำนำข้าวถูกต้องช่วยเหลือชาวนาได้จริงๆถึงแม้มันจะขาดทุนซึ่งมันเป็นหลักการปกติอยู่แล้วว่าขาดทุนก็คือต้องขาดทุนแต่ขาดทุนเท่าไหร่ยอมรับได้หรือไม่มันก็เหมือนกับการสร้างถนนหนทางเนี่ยการลงทุนในเรื่องของ การลงทุนพื้นฐานเนี่ย ทุกๆรัฐบาลตั้งแต่มีประเทศไทยมานี่ให้กับคนกรุงเทพทั้งนั้น แต่การที่จะทุ่มเงินก้อนหนึ่งไปให้กับชาวนาเนี่ย ในแต่ละปีแต่ละปีและถ้าเป็นไปได้กำหนดเลยว่าจะอยู่กี่ปีและจะแก้ไขเรื่องการผลักดันราคาขึ้นมาเนี่ย จะปรับราคาให้มันขึ้นมาราคาข้าวขึ้นมาได้เนี่ยจะใช้เวลากี่ปีเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะ อยู่ๆไปบอกจะลดราคาข้าวจำนำข้าวก็เท่ากับคุณยอมรับว่าคุณพลาดแล้วหรือยังไง
ครับ
แล้วปล่อยอยู่ๆเนี่ยจะให้บุญทรงนั่งอยู่ แล้วก็โยนมาให้วราเทพคนก็มองว่าอ้าวเฮ้ยวราเทพใหญ่กว่าบุญทรงหรือไงนายกถึงไม่เชื่อใจแล้ว
อืม
ตกลงในพรรคเป็นยังไงครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดความสงสัยคลางแคลงใจล่ะ
คือไม่ใช่ในพรรคไม่เป็นอย่างไรหรอก
ครับ ครับ
วิธีการบริหารเนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องมีอำนาจสูงสุด
ครับ
รวมศูนย์บัญชาการ
ครับ
อันนี้ไม่นายกรัฐมนตรีอยู่ห่างแล้วก็พวกนี้ทำกันเองกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์
ครับ กระทรวงการคลัง
กระทรวงการคลัง
สามกระทรวงยำกันเนี่ย
ประสานหากันเองไม่มีทางไม่ใช่บูรณาการ
ประสานงานกันใช่
ให้คนที่ทำระดับบูรณาการได้นายกทักษิณนายกทักษิณนอกจากบูรณาการในพวกนักการรัฐมนตรีแล้ว
ครับ
ยังปฏิรูประบบราชการ
อืม
เดี๋ยวนี้ข้าราชการหนุ่มสาวบ่นนะว่า
ครับ
มันกลับไปรูปเก่าอีกแล้วเบื่อ
อืม ครับ
ไม่มีงานได้ทำนะมันกลับไปได้ประจบสอพลอเจ้านายเหมือนเดิมไป
อืม อืม
คลานเข่ากันเหมือนเดิมมันไม่เหมือนสมัยนายกทักษิณ
ใช่ไหมเหมือนทักษิณอ่ะ
ครับ
เห็นไหมและการแก้ปัญหามันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ช่วงนั้นเขายิ้มแย้ม ครับ
ครับ
เนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นตลอด
อืม มัน
เหนื่อย
เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะคือตอนนี้ภาพลักษณ์ของข้าราชการ
ครับ
ซึ่งมีปฏิกิริยาต่อนักการเมืองที่เข้าไป มันคล้ายๆไงคือ ต้องยอมรับนะครับว่า
ครับ
พรรคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือพรรคข้าราชการ
ครับ
นะครับใหญ่ที่สุดแล้วแล้วเสร็จแล้วตอนนี้เขาเล่นกับนักการเมือง
อืม
โดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์ เขาเล่นแบบเด็กเล่นนะ รัฐมนตรีเหมือนเด็กเลย
ถูกต้อง
โดนยำ
ไม่ใช่ผมดูถูกนะครับ
ครับ
นะฮะ
ข้าราชการความรู้เหนือกว่านะครับ
ครับ
อืม
แล้วทำไมเราเวลาทำ คือหลายเรื่องนะส่งผู้สมัครคุณก็ส่งไม่ถูกต้อง
ครับ
อืม
เวลาคัดเลือกตัวรัฐมนตรีคุณก็ทำเป็นเรื่องเล่น มันดูถูกกันไม่ได้นะเท่ากับดูถูกประชาชนนะครับ
ครับ
เนี่ยที่ทำเนี่ยแล้วข้าราชการเขาทำยังไงเขาดูเป็นเรื่องตลก
ครับ
ให้ประชาปัตย์มาคนคุณภาพต่ำกว่าพวกพรรคเพื่อไทยเยอะแยะแต่กลายไม่ตลกนะ
ครับ
เห็นไหม
อืม
ใช่
สาธิตวงศ์หนองเตยตัวเตี้ยต่ำกว่าโต๊ะนี่อีกเตี้ยกว่าอีก
หมากระเป๋า
มันเข้าไปอยู่อะพวก
พวกข้าราชการกลัว
อสมทยังเคารพมันนะ
อืม
ทำไมจึงต่างกันอย่างนั้น
ครับ
ต้องคิดดูดิครับ แต่เวลาเราส่งไปหมายความว่าข้าการคนตั้งป้อมด่าแล้ว ทำไมล่ะไม่วางเตรียมการอะไรไม่ปูพื้นฐานอะไรเลย อยู่ๆก็ผลักคนเข้าไป คิดเพื่อตอบแทนกันเรื่องอะไรมันเรื่องเหล่านี้มันต้องคิดให้หนัก
แล้วตรงนี้ก็คือวัฒนธรรมองค์กรของข้าราชการนะ เขาต้องยอมรับครับมันข้าราชการเนี่ยอยู่กับอำนาจเก่าเนี่ยมันนาน จนเขาไม่เชื่อถือนะพูดตรงตอนนี้ข้าราชการยังไม่เชื่อถือว่า รัฐบาลที่มาจากพรรคเพื่อไทย มีฝีมือจริงๆนี่คุยกันตรงไปตรงมาแล้วกัน นะแต่จะทำอย่างไรเนี่ยผมไม่ทราบ นี่ก็บอกกันตรงๆฮะคือคุณจะไปตัดหัว ตัดหัวคั่วแห้งผมไม่ทราบจริงๆแต่ท่านทักษิณเอาท่านทักษิณทำได้ครับ
แต่ในสมัยนายกทักษิณเชื่อนะ <laughs>
คือบอกให้ทำแบบ สามารถตรวจสอบได้เนี่ย
ครับ
เขายอมทำ
มันไม่มีพลิ้วนะ
ครับ
บิดพลิ้วไม่ได้ต้องทำตามที่นายกทักษิณวิเคราะห์และทำหมด
ต้องทำ
ครับ
แต่ ไอ้ลูกพี่ข้าราชการมันไปด่าว่าเผด็จการ
อืม
ใช่
เห็นไหมปัญหาทางไปด่าว่า
ครับ
นายกทักษิณเป็นเผด็จการ
อืม
แล้วก็ผลนะฮะผลเนี่ยกรณีเอาผมยกตัวอย่างกระทรวงพาณิชย์แล้วกัน นะฮะผลเนี่ยรัฐมนตรีช่วย ณัฐวุฒิใสยเกื้อระวังนี่ฮะ มีเรื่องมาเข้าหูมแหละ ผมก็ไม่อยากจะบอกเหมือนกันเอาไว้ผมก็ซิกผ่านคุณเกริกไปแล้วกันแล้วก็ว่าเรื่องอะไรต่อมีอะไรคุณไปตรวจสอบไว้เองกันฟังจากคุณเกริกไปแล้วไปตรวจสอบเอาว่า จริงเท็จหรือเปล่าคุณทำหรือคนอื่นทำ
อืม
ข้าราชการหรือคนข้างๆตัวทำไปตรวจสอบเองเดี๋ยวจะบอกข้อมูลให้นะส่วน ข้อเท็จจริงหลักฐานว่ากันอีกทีนึงนะฮะอันนี้ผมมีข้อมูลจริงๆนะครับแล้วก็อย่าเล่นกับราชการมากนะ ทำยังไงก็ได้ให้ข้าราชการมันกลัวเหมือนสมัยทักษิณน่ะ ไม่งั้นคุณก็โดนมันเล่นอย่างเงี้ย ผู้สื่อข่าวผมเห็นผู้สื่อข่าวซักบุญทรงซักเต้นบอกเฮ้ย
อืม
มันเป็นอะไรกันนักหนา คุณเป็นเด็กนักเรียนหรือไง
อืม
นะฮะ ทำไมตัวเล็กไม่บอกเงี้ยโอ้โหเสียงแป้นแป้นมาเงี้ย
คืออย่างนี้นะ
คนมันรู้มันรู้
ผมว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะผมเห็นด้วยกับ
ครับ อืม
ที่พี่เกษตรพูด
ครับ
แต่ผมอันนี้ก็ต้องตำหนิไปทางตัวใหญ่ก็ค
อืม
ื อว่าการ
อืม
แล้วก็ไอ้เหนือว่าการอีก เพราะพวกนี้เขาทำอะไรเขารู้ นะครับเขาไม่ได้แบ่งหน้าที่แบ่งการงานให้รัฐมนตรีช่วยทำงานทำอะไรนะ
อืม
วันที่เข้าไปรับ ผมก็ได้คุยกับท่านเหมือนกัน
อ่าครับ
ท่านบอกว่าอยู่ดีๆก็สั่งเข้าไปเลยท่านก็ขัดไม่ได้ก็ต้องไปนั่งไปช่วย
อืม ครับ ครับ
นะ ผมก็ไม่เห็นด้วยที่ท่านเข้าไปช่วยตรงนั้นแต่ในความที่เป็นคน
อืมฮะ ทีมเดียวกันเขา
ท่านต้องเข้าไป
เต้นพูดว่าเป็นทีมเดียวกัน
แต่ต้องเรียนตรงๆนะฮะเรียนตรงๆว่าตัวท่านเองไม่ได้มีข้อมูลตรงนั้นจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องโครงการเลยเพราะว่าท่านไปดูแลโครงการอะไรแล้วไหม
อืม ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงการนี้เลย
จดทะเบียน
สิทธิบัตรทางปัญญา
สิทธิบัตรทางปัญญาอะไรเนี่ยเขาสิ่งที่เขาให้พวกเราเนี่ย เข้าไปทำหน้าที่
อืมก็นี่แหละฮะ
นะฉะนั้นอย่าถ้ามีไอ้เรื่องที่บอกว่ามีเรื่องการ หาผลประโยชน์อะไรเนี่ยสิทธิบัตรทางปัญญาไปหาผลประโยชน์ตรงไหน
ก็เดี๋ยว
จดทะเบียนบริษัทไปหาผลประโยชน์ตรงไหน
นะฮะ
นะฮะตรงมันไม่มีนะผม
นะครับนี่ เดี๋ยวก็ต้องมาว่ากัน
ครับ
นะครับแต่ที่แน่ๆคือไม่รู้ใครทำแล้วก็ตอนนี้คือมันเห็นชัดเจนว่าข้าราชการเนี่ย
ครับ
เขายังไม่เชื่อใจนักการเมืองนะ
ครับ
จำนวนข้าราชการนี่200,000 กว่า นะฮะใช่ไหมอาจารย์ทั่วประเทศเนี่ย นะครับหมายถึงข้าราชการประจำนะฮะ
มากกว่านั้น
ครับ
แล้วก็พวกลูกน้องระดับที่ลูกจ้างอันนั้นต่างหาก
อืม ครับ
นะครับตรงนี้นะฮะเขาไม่เชื่อมือนักการเมือง เขาทำตามหน้าที่ไปเรื่อยๆผมก็อยากจะได้
รวมทหารตำรวจรวมหมดเป็นเกือบล้านมั้ง
คืออย่างนี้ พวกข้าราชการเนี่ยนะ มันไม่เชื่อมือนักการเมืองหรอก
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเก่งเขาอยู่ตรงนั้นมา
ครับ
เติบโตมาจากตรงนั้นเขารู้
อืม
สายสนกลในการทำงานวิธีการนี่เขารู้หมด
อืม
นักการเมืองจะเป็นพรรคใครเข้าไปก็แล้วแต่ นะฮะ เขาไม่ได้กลัวไม่ได้เก่งเพราะเขาเหนือกว่าจริงๆ
อืม
เพียงแต่ว่า พรรคไหนเท่านั้นที่เข้าไปนั่งตรงนั้นแล้วเขายอมสยบยอมเลียรองเท้าให้
อืม
มันอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ไหมฮะ ครับ
อืม
คือนักการเมืองที่เก่งนะ
ครับ
เขารู้จริง
ครับ
ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเลยนี่เวลามันจะหมด
ครับ
เดี๋ยวพักเบรกเบรกที่สองเบรกที่สามสิอาจารย์นะเดี๋ยวพักอีกสักเบรกนะฮะแล้วเบรกสามมาว่ากัน
อ่า อ่า ครับ
พักสักครู่ครับ ช่วงที่สามของรายการผ่าแหลกนะครับก็ช่วงนี้ก็ต้องขอทำมาหากินสักนิดหนึ่งแน่
ครับ
นะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการอย่างสุปริยาและก็เทพอมรนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการผ่าแหลกด้วยดีเสมอมาถึงปัจจุบันนี้
ครับ
นะก็